ไปตลาดมาจากพี่น้อง ได้ปูอัดลูกชิ้น ไส้กรอก หอมกระเทียมพริกสด แล้วก็ผัก ได้มาแค่นี้จ้า อุปกรณ์เราจ้า มีเครื่องปั่น แล้วก็มีถ้วยโฟมไปตลาดซื้อของจ้ะ อันนี้ที่กรอกยำนะ ถ้วยใส่น้ำจิ้ม ขนมปัง ชิ้น ตะเกียบเขียง ไม้เสียบลูกชิ้น ห่อนี้ยี่สิบบาทจ้ะ ก็มีกะละมังเล็กๆของที่ได้มาวันนี้จ้า เรามาทำน้ำตาลเคี่ยวกันไว้ใส่ยำส้มตำกันจ้า อันนี้น้ำตาลปี๊บครึ่งกิโลจ้ะ ใครจะใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้จ้ะ อันนี้น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปใช้ยี่ห้อนี้จ้ะ หอมๆใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้า หนึ่งช้อน ใส่เกลือลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟให้เดือดนะจ้า เคี่ยวน้ำตาลให้หอมหอม สุดท้ายเราก็มาใส่น้ำ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า อันนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ ค่อยๆคนมันติดกระทะน้ำตาลเคี่ยวใส่น้ำตาลทรายไปอีกหนึ่งทัพพีจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ กลิ่นหอมน้ำปลาเนาะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ เข้มข้น น้ำตาลเคี่ยวใส่ส้มตำใส่ยำ ใช้น้ำมะขามอย่างดี ใช้น้ำปลาอย่างดีนะจ๊ะ เวลาเอามาเคี่ยวมันหอมหอม ท้ายด้วยน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย นี่ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเดือด เดี๋ยว ต้มให้เดือดแล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็บรรจุใส่ขวดได้เลยจ้า ไว้ใส่ยำใส่ ส้มตำได้เลยจ้า เข้มข้น หอมหอม ใส่ยำใส่ส้มตำแซ่บๆ เคี่ยวไว้รอให้เย็นแล้วค่อยใส่ขวดนะจ๊ะ หอมมากๆเลย ปิดไฟแล้วจ้า พักให้เย็น แล้วใส่ขวดไว้จ้า น้ำตาลเคี่ยวเหนียวหนึบ หอมๆ มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ไส้กรอกไก่ ลูกชิ้นหมูเด้ง ลูกชิ้นปลาเด้งจ้า มีน้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาวสด น้ำจิ้มแซ่บๆ แซ่บๆเลยจ้า แล้วก็มีหอมแขก แล้วก็มีผัก ขึ้นช่ายกะหล่ำปีแครอทจ้า ยำลูกชิ้นแซ่บๆจ้า ลวกหมูยอจ้า เดี๋ยววันนี้จะทำยำหมูยอแซ่บๆจ้า มาจ้ายำหมูยอ อันนี้ลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วเราก็ใส่นี่เลย น้ำยำที่เราทำไว้แซ่บๆ ใส่สองทัพพีลงไปเลยจ้า ใส่กะหล่ำปี ใส่แครอท เพิ่มสีสัน ขึ้นช่าย หอมแขก นี่เราก็ยำเลยจ้า โอ้สีสันแซ่บ แซ่บมาก เพื่อความเข้มข้น ใส่น้ำตาลเคี่ยวไปน้อยนึงจ้ะ เพิ่มน้ำตาลเคี่ยวลงไป เพื่อความแซ่บ อืม ยำหมูยอแซ่บๆจ้า เสร็จแล้วจ้ายำหมูยอแซ่บๆ เผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุขคน เอามากินยำหมูยอจ้า เพิ่งยำแล้วตะกี้จ้ะ เรามาชิมกันเลยเนาะ หัวก็สิหยุ่งๆแหน่จักหน่อยได้จ้ะแม่ค้ามื้อนี้ อืม แซ่บ น้ำยำแบบแซ่บมากจ้า อืม อืม รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะ อืม ยำหมูยอแซ่บๆ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อืม ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆ เปิดหน้าร้านไว้พี่น้อง เลยต้องยกซ้ำจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม แซ่บ เผ็ดแซ่บ ยำแซ่บเจ๊คอนเฟิร์มจ้า อืม อืม เผ็ดแซ่บมันต้องเพิ่มพริกเลย รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บๆค่ะ ขายของมื้อแรกฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งจากเสียงฝน ฝนตกหนักเลยตอนนี้จ้า ขายของวันแรกก็ฝนตกเลยนะจ้า กับ การทำลูกยำลูกชิ้นจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ